จากเหตุการณ์ที่น่าเศร้าที่เมืองวังเวียง ประเทศสปป.ลาว เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ จุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวแบ็คแพคเกอร์ กลุ่มนักท่องเที่ยวประมาณ สิบสอง คน ล้มป่วยหลังดื่มเหล้าที่สงสัยว่าเป็นเหล้าเถื่อน มีรายงานผู้เสียชีวิตณตอนนี้ร่วมกัน หก ราย เป็นชาวอเมริกัน หนึ่ง คน ชาวดัตช์ สอง คน ส่วนอีก สอง คนเป็นหญิงชาวออสเตรเลีย ถูกนำตัวไปรักษาที่ประเทศไทย หนึ่งในนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผู้ป่วยที่เหลือบางคนยังอยู่ในอาการวิกฤต เหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนที่เมืองไทย กรณีผู้เสียชีวิตสะสมถึง เจ็ด ราย จากการดื่มยาดองเถื่อนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร พบว่ายางดองมรณะมีส่วนผสมของเมทานอล ซึ่งเป็นพิษที่มักใช้ในอุตสาหกรรมหรือการผลิตเฟอร์นิเจอร์ เหตุการณ์ที่วังเวียงเกี่ยวข้องกับพิษจากเมทานอลเช่นเดียวกันกับที่ประเทศไทย ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่ผ่านมาตรฐาน ขณะนี้ที่สปป.ลาว บาร์และโฮสเทลที่เกี่ยวข้องในวังเวียงได้ถูกปิดการใช้บริการ ทางการสปป.ลาวเร่งตรวจสอบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หาความจริงเพื่อชี้แจงต่อไป สถานการณ์นี้ สำนักข่าวหลายประเทศรายงานแล้วได้ไปสอบถามกับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะมาที่ประเทศไทยหรือประเทศลาว นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บอกออกมาว่าการท่องเที่ยวหรือการกินดื่มก็ต้องผ่านมาตรฐาน หลังจากนี้เขาคงจะต้องดื่มจากผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานยี่ห้อที่ได้รับความน่าเชื่อถือ หรือบรรจุภัณฑ์ที่อยู่ในรูปขวดกระป๋องเท่านั้น อย่างเช่นเบียร์ ไวน์ และเหล้า เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในสถานที่ที่ไม่ได้มาตรฐาน แล้วเราจะพิสูจน์ได้อย่างไร ระวังตัวกันอย่างไร เรามาดูกันนะครับว่าแอลกอฮอล์ที่กินได้กับกินไม่ได้แตกต่างกันอย่างไร แอลกอฮอล์ที่บริโภคได้กินได้ นั่นคือเอทิลแอลกอฮอล์หรือเอทานอล ลักษณะแอลกอฮอล์ที่ใช้ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เช่นเบียร์ ไวน์ และเหล้าต่างๆ กระบวนการในการผลิตเกิดจากการหมักน้ำตาลและแป้งโดยจุลินทรีย์ ผลกระทบต่อร่างกายเมื่อดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ร่างกายสามารถเผาผลาญได้ผ่านตับ อย่างไรก็ตาม การดื่มมากจนเกินไปอาจทำให้เกิดอาการเมาและมีผลกระทบระยะยาว เช่นโรคตับแข็ง ส่วนแอลกอฮอล์ที่ไม่ควรกินไม่ควรบริโภค นั่นคือเมทานอลหรือเมทิลแอลกอฮอล์ ลักษณะแอลกอฮอล์ที่มักใช้ในอุตสาหกรรม เช่น เป็นตัวละลายหรือเชื้อเพลิง จุดไฟได้ ผลิตจากกระบวนการทางเคมี เช่น การกลั่นไม้ หรือกระบวนการสังเคราะห์อื่นๆ พิษต่อร่างกาย หากบริโภคเข้าสู่ร่างกายจะถูกแปลงเป็น ฟอร์มาลดีไฮด์และกรดฟอร์มิก ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายอย่างรุนแรง สามารถทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ ตาบอด และเสียชีวิตได้ แม้ในปริมาณเล็กน้อย ข้อสังเกตเพิ่มเติม แอลกอฮอล์ที่เจือปนเมทานอลนั้น ในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มักเกิดจากการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่น เหล้าเถื่อน ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทำให้การปนเปื้อนตรวจจับกันได้ยาก ไม่มีการทดสอบทางด้านเคมี ข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาว หลีกเลี่ยงการบริโภคแอลกอฮอล์จากแหล่งที่ไม่ได้รับรองมาตรฐาน หากสงสัยว่าดื่มแอลกอฮอล์ที่มีเมทานอล ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เนื่องจากพิษเมทานอลจะรุนแรง และต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน การดื่มแอลกอฮอล์ที่มีเมทานอลปนเปื้อน เป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ที่ไม่ได้มาตรฐาน การเลือกบริโภคจากแหล่งที่ปลอดภัย จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก ทางที่ดีนะครับ ควรดื่มจากผลิตภัณฑ์ที่มาจากขวดยี่ห้อที่น่าเชื่อถือ เช่น เบียร์ วิสกี้ ไวน์ ที่ถูกบรรจุในขวดมาอย่างดีเท่านั้น แล้วณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน รัฐบาลสปป.ลาว ได้ออกมาแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในเมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทร์ และขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจ ต่อครอบครัวและนักท่องเที่ยวที่เสียชีวิต กระทรวงการต่างประเทศของลาวเผยแพร่แถลงการณ์ผ่านเว็บไซต์กระทรวง โดยระบุว่ารัฐบาลลาวได้เริ่มดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุเพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย และยืนยันว่ารัฐบาลลาวให้ความสำคัญและใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมาโดยตลอด